ค่ะ Piklife ไปเรื่อยวันนี้นะคะ หลังจากฝนตกมาหลายวัน วันนี้แดดออกค่ะกำลังจะลงไปดู ผักสลัดที่เมื่อวานเราลงแปลงไว้นะคะ เดี๋ยวลงไปในไร่กันเลยค่ะหญ้าขึ้นรกเลย ก็จะมีผู้ติดตามในระดับหนึ่งนะคะ ดูค่ะ นี่คือผู้ติดตามนะคะ จะลงไปดูผักด้วยกันเหรอจ๊ะเอาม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 า นี่ค่ะ คือแปลงผัก DIY ของปิ๊กเองนะคะ ใช้สแลน คุมค่ะ เพราะว่า ไปเก็บฟางไม่ทัน เขาไถ นาไปอีกรอบแล้วนะคะ ก็เลยจะลองดูว่าเป็นแบบนี้ลองใช้นี่เพราะว่ากันไก่มัน มาด้วยค่ะเนี่ยต้นล้มไปหน่อยเดี๋ยวเรา จับตั้งขึ้นนิดนึง แต่ยังไม่มีแดดนะคะ แต่เดี๋ยวคิดว่า สักพักแดดน่าจะมาต้องหาอะไรมาบังแดดซะหน่อย เดี๋ยวรดน้ำกันค่ะ อันนี้นะคะคุณคุณไม่ต้องขึ้นมานะคะ ลงไปค่ะคุณคุณ นี่นะคะ ผู้ติดตามก็จะมา ช่วยทุกวันนะคะแห่ๆลงไป ออกไปออกไป เร็วมานี่ อันนี้คือขาวนะคะ อันนี้คือไก่ด่าง อันนี้คือแปลงกวางตุ้งนะคะ ที่เหลือรอดมาแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู อย่างอื่นกันนะคะนี่ ว่าจะทำอีกแปลงนะคะพอดีเมื่อวานมันเย็นก็เลย พักก่อนเพราะยุงมันกัดด้วย แดดออกแล้วนะคะวันนี้ รดน้ำไปค่ะ ก็ต้นที่มันล้มๆก็จะจับตั้งขึ้นหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่าเนี่ย เราต้องออกไปก่อนค่ะ เพราะว่า ไก่ตามอันนี้นะคะเราก็มีไข่ต้มค่ะ กิมจิ และอันนี้คือ ไก่ผัดเห็ดใส่กิมจิค่ะ และเช่นเคยซีอิ๊วพริกมะนาว <laughs> หน่อไม้ต้มเหลือจากเมื่อวานนะคะ นี่ breakfast ค่ะ แม่ กินข้าวไข่ต้มค่ะ ปิ๊กก็จะกินไข่ต้มเหมือนกันค่ะเนี่ยนะ
อืมไข่โคตรมันเลย
ไข่ต้ม
ตามันอยู่ใส่
นี่ไข่ต้มค่ะ
ติดนะ
อร่อยไหม
ข้าวกล้องนี่คือมัน
อร่อย
อยู่ท้องกินแล้วมันอยู่ท้องจริงๆมันจะรู้สึกว่า
ใช่
เข้าใจแล้วมันคือข้าวกล้อง มีประโยชน์
นะ
ไม่โดด
หน่อไม้ต้มข้าวเนี้ย
นี่ก็พริกเหลือนะเป๊ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมอย่าลืมกด ไลค์และ Subscribe ให้ช่อง Piklife ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ